ครับ สวัสดีครับ กล่องควบคุมนะครับผมนะ กล่องควบคุม รถไฟฟ้านะครับ บางรุ่นเนี่ย ไม่สามารถที่จะ soft start หรือก็คือออกตัวเนี่ย ให้มันนิ่มนวลได้นะครับ เราก็มีการต้องดัดแปลงนะครับผมก็คือ ต้องใช้ไมโครเสริมเข้าไปนะครับ ก็คือเข้าไป จับสัญญาณคันเร่งแล้วก็ ทำการ ใส่โปรแกรมเงื่อนไขเข้าไปนะครับ ให้มันสามารถปรับค่า soft start ได้ ครับผมนี่นะครับ ถ้าหมุน volume มาซ้ายสุดนะครับ บิดคันเร่งครับ อันนี้ก็คือไม่ soft นะครับ ก็คือจะหมุนออกตัวเลยนะครับ ถ้าเราปรับ volume ไปที่ตำแหน่ง soft นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่ง บิดคันเร่งครับ บิดสุดเลยเห็นไหมครับ จะค่อยๆออกตัวเห็นไหมครับ แล้วก็จะ ขึ้นมาที่ค่าคงที่ที่เราตั้งนะครับ ถ้าหากว่าเราปรับสุดเลย มันก็จะ soft start มากๆนะครับ นี่นะครับ ช้าหน่อย แต่ก็ soft สุดๆครับผมนะ อันนี้ผมก็คือตั้งเอาไว้ที่ cycle ของ ค่าคันเร่งที่มันขึ้นในโปรแกรมเนี่ยประมาณ ห้าร้อย millisec สูงสุด ถ้าปรับไปตรงกลางก็ประมาณ สองร้อย millisec ครับผม นี่นะครับ บิดสุดนะครับ ชึบ อ่า ก็จะออกตัวนิ่มนวลครับผม ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะ soft และอยากจะบิดบิดใช้งานแบบถึกๆ ดิบๆเหมือนเดิมก็หมุนลงมาหรี่สุดครับผม สะพายผมมันเร่งมากๆไม่ได้มันจะปาดมันได้แค่สามแอมป์ ก็เร่งพอเป็นใช้งานให้ดูครับ โอเคครับออกตัวพรวดเลยครับ สะพายผมวูบเลย นี่อันนี้ไม่มี soft นี่นะครับ ถ้าจะ soft ก็ บิดเหมือนเดิม นี่ บิดได้สุดเลยครับผมเหยียบพรวดเข้าไป อ่านิ่มนวลครับ save แบต save กล่อง นะครับกล่อง control ดีๆบางรุ่นครับก็มีมาแล้วนะครับ แต่ในรุ่นบางรุ่นมันก็ไม่มี ก็แล้วแต่จะโมกันไป อันนี้เป็นกล่องที่ลูกค้าสั่ง ปกติผมก็จะขายไปพร้อมกล่องนะครับ ก็จะเพิ่มวงจรแล้วก็ค่า modify เนี่ยไปอีกห้าร้อยบาท แต่กรณีถ้าลูกค้าส่งกล่องอื่นมาเนี่ย ก็อาจจะคิดประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็แล้วแต่ความยากง่ายครับผม ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาท นะครับ แต่ก็ต้องดูเวลาว่างด้วยแหละ มันแล้วแต่จังหวะครับผม แต่ถ้าขายไปพร้อมกล่องเรามันจะง่ายเพราะว่า กล่องผมที่ทำขายอยู่มันก็จะรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหน มันก็จะ ต่อใช้งานสะดวกไม่ต้องมานั่งไล่นะครับ กล่องมีลูกค้าที่แบบอยากจะส่งกล่องมาให้โมอะไรเงี้ย แต่ว่า มันก็ต้องดูจังหวะเวลาด้วยครับผม บางทีมันก็ไม่ได้คุ้มอะไร เพราะมันเสียเวลาเป็น เป็นครึ่งค่อนวันนะครับ ว่างานเก่างานอื่นผมก็ค้างก็ไม่ได้ทำ อันนี้ลูกค้าก็ซื้อกล่องผมก็คือก็ไปพร้อมกัน โอเค ก็ยังพอมีกำไรอยู่ในค่าค่าสินค้ากล่องควบคุมบ้าง ครับ ก็เลยมาแชร์เล่าสู่กันฟัง ประมาณนี้ หลักการไม่มีอะไรมาก เอาตัว controller เข้าไปจับสัญญาณคันเร่ง แล้วก็ปล่อยเข้าไปที่กล่องควบคุมนะครับ แต่ก็ต้อง รับค่าจาก คันเร่งที่ที่เหมาะสมด้วย ที่ทำให้มันหมุน smooth ที่สุดไม่กระตุกนะครับ ถ้าเราเขียนโปรแกรม ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ได้ปรับจูนกับกล่องนั้นๆเนี่ย มันก็อาจจะมีค่า ที่มันไม่เหมาะสม มันทำให้หมุนแล้วไม่ smooth ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ